สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ไปทำฉากเปิดปิดโลโก้เท่ๆสวยๆกันนะครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับ เดี๋ยวเอาพื้นหลังมาลงกันนะครับ พื้นหลังสีดำ เสร็จแล้วไปเอาโลโก้มานะครับ เป็นภาพนิ่ง เลือกเต็มจอไปก่อนนะครับ ภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวพื้นหลังสีขาวมานะครับ พื้นหลังสีขาว เลือกครึ่งซ้ายนะครับ แล้วก็ไปที่ การเคลื่อนไหวตอนเข้านะครับ ลากไปทางขวานะครับ ลาก ถ้าปิดไวๆก็หนึ่งนะครับ ถ้าปิดช้าๆก็ เอาให้สุดเลยครับ หนึ่งจุดห้ากว่านะครับ อ่า ได้แล้ว นี่เราก็ไปทำการปิด อีกข้างหนึ่งครับ เฮ้ย ก็ต้องไปที่พื้นหลังนะ พื้นหลังมา สีขาวครับ เลือกครึ่งขวานะครับ แล้วเราก็ไปทำการเคลื่อนไหวโดยลากไปทาง ทางขวา เมื่อกี้ลากไปทางซ้ายนะ อ่า แค่นี้นะครับ ติ๊กถูกไปเลยครับ แล้วก็ดู ปิดแบบ พออย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือปิดนะครับ ทีนี้เราจะไปทำการเปิดก็ไม่ยากนะครับ เราเซฟออกเลย อ่า แล้วเราไป ทำใหม่ เอา ตัว Export มา นี่ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ ปิด อันนี้เราก็แตะเลยครับ ย้อนกลับ เสร็จสมบูรณ์ อ่า อ่า นี่ฉากจะฉากเปิด แวบ อืม เราก็ เราก็ใช้ส่วนที่เรา ใช้แค่นี้ครับ แวบ นี่ฉากเปิด แล้วก็ปิด แล้วก็เอาลงมาเลยครับ อีกตัวมาเลย นี่ เปิด ปิด แค่นี้ครับ ตัดขวาที่ไม่ได้ใช้ออกเลยครับ เปิด ปิด สวยสดงดงามครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับแต่ มีสไตล์นะครับ เท่ มาเปิดเปิดปิดครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เปิด ปิดซะ ขอบคุณครับ